สิบเอ็ด อปุตตกะเศรษฐิปุตตะวัตถุ เรื่อง อปุตตกะเศรษฐีบุตร พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พระเจ้าปเสนทิโกศลดังนี้ สามร้อยห้าสิบห้า โภคทรัพย์ทั้งหลายย่อมทำลายคนมีปัญญาทราม จะไม่ทำลายคนที่แสวงหาฝั่ง เพราะความทยานอยากในโภคทรัพย์ คนมีปัญญาทรามจึงทำลายตนเองดุจทำลายคนอื่น สิบสอง อังกุระวัตถุ เรื่องอังกุระเทพบุตร พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่อังกุระเทพบุตร และอินทกะเทพบุตรดังนี้ สามร้อยห้าสิบหก นามีย่าเป็นโทษ หมู่ชนมีราคะเป็นโทษ ฉะนั้นทานที่ให้แก่ผู้ปราศจากราคะจึงมีผลมาก สามร้อยห้าสิบเจ็ด นามีย่าเป็นโทษ หมู่ชนมีโทสะเป็นโทษ ฉะนั้นทานที่ให้แก่ผู้ปราศจากโทสะจึงมีผลมาก สามร้อยห้าสิบแปด นามีย่าเป็นโทษ หมู่ชนมีโมหะเป็นโทษ ฉะนั้นทานที่ให้แก่ผู้ปราศจากโมหะจึงมีผลมาก สามร้อยห้าสิบเก้า นามีย่าเป็นโทษ หมู่ชนมีความอยากเป็นโทษ ฉะนั้นทานที่ให้แก่ผู้ปราศจากความอยากจึงมีผลมาก นามีย่าเป็นโทษ หมู่ชนมีตัณหาเป็นโทษ ฉะนั้นทานที่ให้แก่ผู้ปราศจากตัณหาจึงมีผลมาก ตัณหาวรรคที่ยี่สิบสี่จบ ยี่สิบห้า ภิกขุวรรค หมวดว่าด้วยภิกขุ หนึ่ง ปัญจภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุห้ารูป พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุห้ารูป ผู้สำรวมทวาร ช่องตามร่างกาย รูปทวารดังนี้ สามร้อยหกสิบ การสำรวมตาเป็นการดี การสำรวมหูเป็นการดี การสำรวมจมูกเป็นการดี การสำรวมลิ้นเป็นการดี สามร้อยหกสิบเอ็ด การสำรวมกายเป็นการดี การสำรวมวาจาเป็นการดี การสำรวมใจเป็นการดี การสำรวมทวารทั้งปวงเป็นการดี ภิกษุผู้สำรวมทวารทั้งปวง ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ สอง หังสคาตกะภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุฆ่าหงส์ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุผู้ฆ่าหงส์ดังนี้ สามร้อยหกสิบสอง บุคคลผู้สำรวมมือสำรวมเท้าสำรวมวาจาสำรวมตน ยินดีธรรมภายใน มีจิตตั้งมั่นอยู่ผู้เดียวสันโดษ บัณฑิตทั้งหลายเรียกว่าภิกษุ สาม โกกาลิกวัตถุเรื่องพระโกกาลิกะ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ สามร้อยหกสิบสาม ภิกษุรูปใดสำรวมปาก พูดโดยใช้มันตาเสมอไม่ฟุ้งซ่าน แสดงแต่อรรถะและธรรมเท่านั้น ภาษิตของภิกษุนั้นไพเราะ สี่ ธรรมารามเถระวัตถุ เรื่องพระเถระผู้ยินดีในธรรม สามร้อยหกสิบสี่ ภิกษุมีธรรมเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในธรรม พิจารณาใคร่ครวญถึงธรรม ระลึกถึงธรรมอยู่ ย่อมไม่เสื่อมจากสัทธรรม ห้า อัญญตระวิปักขะเสวกะภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุผู้คบฝ่ายผิดรูปใดรูปหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุที่เป็นฝักฝ่ายของพระเทวทัตดังนี้ สามร้อยหกสิบห้า ภิกษุไม่ควรดูหมิ่นลาภของตน ไม่ควรเที่ยวปรารถนาลาภของคนอื่น เมื่อภิกษุปรารถนาลาภของคนอื่นย่อมไม่บรรลุสมาธิ สามร้อยหกสิบหก ถ้าภิกษุแม้จะมีลาภน้อยแต่ไม่ดูหมิ่นลาภของตน เทวดาทั้งหลายย่อมสรรเสริญภิกษุนั้นแล ว่าเป็นผู้มีอาชีพหมดจดไม่เกียจคร้าน หก ปัญจคทายกะพรามณวัตถุ เรื่องพราหมณ์ถวายทานอันเลิศห้าอย่าง พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พราหมณ์ และนางพรามณีผู้ถวายทานอันเลิศห้าอย่างดังนี้ สามร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ใดมีความยึดถือในนามรูป ว่าเป็นของเราโดยประการทั้งปวง และไม่เศร้าโศกเพราะนามรูปแปรผันไป ผู้นั้นแลเรียกว่าภิกษุ เจ็ด สัมพหุลภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุหลายรูป พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ส สามร้อยหกสิบแปด ภิกษุผู้อยู่ด้วยเมตตาเลื่อมใสในพุทธศาสนา ก็จะพึงบรรลุสันตบท อันเป็นที่ระงับสังขารเป็นสุข สามร้อยหกสิบเก้า ภิกษุเธอจงวิทเรือนี้ เรือที่เธอวิทแล้วจะถึงเร็ว เธอตัดราคะโทสะได้แล้วต่อจากนั้นก็จักบรรลุนิพพาน สามร้อยเจ็ดสิบ ภิกษุพึงตัดสังโยชน์เบื้องต่ำห้าพึงละสังโยชน์เบื้องสูงห้า และพึงเจริญอินทรีย์ห้าให้ยิ่งขึ้นไป ภิกษุผู้กล่าวล่วงกิเลสเครื่องข้องห้าได้แล้ว เราเรียกว่าผู้ข้ามโอคะได้ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ภิกษุเธอจงเพ่งพินิจอย่าประมาท อย่าปล่อยจิตของเธอให้วนเวียนอยู่ในกามคุณ อย่าเผลอกลืนก้อนเหล็กแดง อย่าเร่าร้อนคร่ำครวญอยู่ว่านี้ทุกข์จริง สามร้อยเจ็ดสิบสอง ฌานย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญา ปัญญาก็ย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีฌาน ผู้มีทั้งฌานและปัญญานั่นแล จึงนับว่าอยู่ใกล้นิพพาน สามร้อยเจ็ดสิบสาม ภิกษุผู้เข้าไปยังเรือนว่าง มีจิตสงบเห็นแจ้งธรรมโดยชอบ ย่อมเกิดความเจริญยินดี ที่ไม่ใช่ทาสของคนทั่วไป สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ขณะใดภิกษุพิจารณาเห็นความเกิด และความ เสื่อมของขันธ์ทั้งหลาย ขณะนั้นเธอย่อมได้รับปีติปราโมทย์ ซึ่งเป็นอมตะธรรมสำหรับผู้รู้ทั้งหลาย สามร้อยเจ็ดสิบห้า อมตะธรรมนั้น ธรรมนี้คือความสำรวมอินทรีย์ ความสันโดษและความสำรวมในปาติโมกข์ เป็นเบื้องต้นของภิกษุผู้มีปัญญาในศาสนานี้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เธอจงคบภิกษุผู้เป็นกัลยาณมิตร มีอาชีพหมดจด ไม่เกียจคร้าน ควรทำการปฏิสันถาร และฉลาดในเรื่องมารยาท เพราะปฏิบัติตามคุณธรรมดังกล่าวนั้น เธอจักมากไปด้วยความปราโมทย์ จักทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ แปด ปัญจสตภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุห้าร้อยรูป พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลาย ดังนี้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงสลัดราคะและโทสะทิ้งเสีย เหมือนต้นมะลิสลัดดอกที่เหี่ยวแห้ง ฉะนั้น